เราไปกิน ของอร่อยอร่อยที่แม็กแวลูมา หมดตูดอีกแล้ว <laughs> ไอที่ไหมขัดอ่ะมันไม่เข้าซอกฟันนะ เพราะว่าฟันไม่ห่างใช่ไหมล่ะ โอ้ยซื้อมานึกว่าจะเข้าซอกฟันเข้าไม่ได้ซอกฟันไม่มี ไม่มีซอกฟัน <laughs> เสียใจ อนาถทิ้งไม่ทิ้งแต่เก็บไว้ในกล่องต้องใส่กล่องไงเหมือนว่าเสียดายอ่ะ <laughs> ก็เลยซื้อกล่องมาใส่ไว้เฮ้ยไอไหมล่ะ อืม ใช้โทนเนอร์มะนาว ทำตามสเต็ป อันนี้เห็นพี่ใช้ เห็นลูกพี่ลูกน้องใช้ไม่ใช่พี่หรอก ลูกพี่ลูกน้องที่เขาเหมือนกับว่า เรียนม.ศรีปทุม ใช้ อืม ใช้แบบเนี้ย โทนเนอร์มะนาว ก็เลยใช้โทนเนอร์มะนาว บ้าง มันฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ไหม ใส่ถังขยะไม่ต้องสงสัยไป เอากล่องถังขยะเราจะลงไปเท มันคือถังขยะของเราอย่างนี้แหละ เจ๊เป้า เราก็จะมาทา ใช้โทนเนอร์มะนาวใช่ไหมก็จะมา เอ็กเซนต่อหน้าขาวขึ้น มันก็เหมือนขาวขึ้นอะเนาะ อืมต้องลองใช้ดู อืม หน้าฉ่ำวาว <laughs> ให้หน้าฉ่ำวาวกับซูเปอร์เอ็กเซน เหนื่อยมั้งบ้าถามจริง <laughs> เหนื่อยดิ <laughs> เสียงเสียงพูด เสียงก็พูด โอ้ยเหนื่อย ทาอายโรเลอร์ อายโรเลอร์กันนี่ อายโรเลอร์นี่ อืม อืม แล้วถ้าแต่งตัวเหมือนหญิงแย้อย่างเงี้ยเป็นเจ้านายได้เหรอวะ ฮะหมายถึงว่าที่เขามาออกนะ มีคนบอกว่าอย่าไปแต่งตามมันให้แต่งตาม แบบว่า ให้แต่งตามพวกแบบแย้แบบอะไรเงี้ยจะได้เป็นเจ้านายฉันบอกว่าบ้าหรือเปล่าวะ เป็นเจ้านายเอาอย่างนี้ก็ดูถูกอะดิดูถูกคนได้ดิแบบเนี้ย ก็พนักงานเขาห้ามแต่งตัวแบบไม่ดีอะเออ ต้องแต่งตัวดี ประมาณนั้นนะ หมายถึงว่านี่ฉันฟังมาด้วยไงแล้วเหมือนกับว่าเหมือนกับว่าถ้า พูดง่ายๆเลยใช่ไหมก็คือว่าแต่งตัวไม่ดีไม่ได้หรอกเพราะว่า เขาจะว่าว่ะ แล้วจะหาว่าไม่เตือนอะนะ อืมเพราะว่าข้าราชการอะเขาว่านะ เขาจะว่าเขาจะด่าเรานะด้วยความที่เราไม่สบายแล้วเราไปโรงพยาบาลใช่ปะเขาก็ว่าเรา ไปสามสิบบาทนี่แหละเขาก็ว่าเราเพราะเราเป็นเด็กนี่แหละรู้ความไม่รู้เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยเหมือนกับว่า สอนเรื่องความสะอาดใช่ไหมล่ะพูดเรื่องความสะอาดไปเลย หมดเรื่องหมดราวไม่มีปัญหา นี่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะถ้าฟัง หมายถึงว่า ฉันอะ ชอบโชว์ความสะอาดของผิวพรรณเนาะ อืม เปล่าฉันอยากรู้ว่าหน้าฉันตรงนี้แล้วพอฉันชอบไปส่องกระจกที่ด้านหลังห้องน้ำของแม็กว่าลูกไง เหมือนกับว่าหน้ามันจะขาวๆขึ้นอ่ะมันดูดีขึ้นอ่ะขนาดใช้ครีมของการนิเย่ก็ดูดีอ่ะ อืม เหนื่อยใจไม่มีตังค์ ห่อเหี่ยวจนอยู่ช่วงนี้ <laughs> จะขอแม่เกินสี่พันแม่ก็ไม่ให้ อยากได้แบบว่า อยากได้อย่างอื่นด้วยอ่ะที่ไม่ใช่อยากได้ยาสีฟันสามแพ็ค สามแพ็คหรือสี่แพ็ค <laughs> สามแพ็คอยากได้นู่นนี่นั่นเยอะแยะ